อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้องฝนเศร้าตกพืชเริ่มแห้งแล้วจ้า มาเบิ่งกวางนำกันค่ะเฮา <laughs> มาดูกวาง มาดูกวาง ตาเอ ตาเอเลย ไหนได้อะไรกิน หญ้าธรรมชาตินะคะ วันนี้กินหญ้าธรรมชาติ <laughs> พี่น้องคะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องไง ก่อนอื่นก็ขอให้พี่น้องที่รับชม FC ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขหลายๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ฝากช่องน้ำแนงด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เขาจะมาเว้าเรื่องการตลาดพี่น้องค่ะ เช็คสต็อก ครบนะคะ การตลาด หลายๆ FC หลายๆท่านหลายๆที่นะคะ ที่เพิ่นทั้งคอมเมนต์ทั้งโทรมาถามนะคะว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายไสว่าสันค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงแล้วจะไปขายไหน คำตอบก็คือขายให้คนที่สนใจทั่วไปเนาะค่ะ บุคคลที่สนใจเฮาเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะมีคนมาเบิ่งงานหรือว่ามา เมียงเมียงมองมองอยากได้นำเฮาอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่างของอดัมฟาร์มนะคะ เลี้ยงไว้นี่ ออกลูกมาหนึ่งชุดแล้ว คนก็มาดูมา เขาก็ต้องการนะคะ แต่เรายังไม่ปล่อยอย่างนี้นะคะ จ้าหรือไม่ก็มีอีกทางหนึ่ง ขายคืนแม่ฟาร์มค่ะ ของเราแม่ฟาร์มรับซื้อคืนนะคะ แต่ว่า อยากให้ขายเองนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ขายเองจะได้ราคาดีกว่าเนาะค่ะ หลังยานมเพิ่นก็ราคา 15,000 แล้ว เนาะจ้าหลังยานมก็ 15,000 แล้ว แต่ว่าแม่ฟาร์มเขารับซื้อคืนในราคา โตละหมื่นเนาะค่ะ แล้วก็รับซื้อเขากวางอ่อนคืนในราคา โลละ 6,000 บาทนะคะ ซึ่งเรื่องเขากวางอ่อนนี่กะเลี้ยง 2-3 ปีขึ้นราคาขึ้นไปจังว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเขางอกก็สิตัดได้เลยเนาะค่ะ เขางอกปีแรกตัดบ่ได้เด้ค่ะ ต้องถ่าให้มันหล่นอีก ปีละเทื่อเนาะค่ะ 2-3 ปีเอาไปค่ะ จังสิตัดเขากวางอ่อนได้นะคะ ให้มันหล่นก่อน 3 เที่ยวพุ่นละจ้า นะคะ หมายถึงว่าลูกของเฮานี่เป็นบักเถิกห้าโตแม่นบ่ค่ะ เฮาก็จะเลี้ยงให้จนมันเขาหล่นก่อนพุ่นละค่ะ หรือคันเฮาบ่ขายเป็นพ่อพันธุ์ไปก่อนเนาะค่ะ เฮาก็จะเอามาไว้ตัดเขาก็ได้นะคะ คันมันหลายเนาะค่ะ เฮาก็ต้องบริหารเองนะคะ พี่น้อง ส่วนนั้น ว่าเฮาจะขายเป็นพ่อพันธุ์ หรือเฮาจะตัดเขาขาย หรือว่าจะขายวิธีไหน หรือจะเลี้ยงไว้ก่อนยังบ่แบ่ง หรือจะแบ่งนั่นก็เป็นเรื่องของแต่ละฟาร์ม แต่ละบุคคลที่เพิ่นจะบริหารงานเองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อย่างของอดัมฟาร์มนี่ค่ะ 7 เดือนนี่กะ คันแม่นเฮาขายเองก็ 15,000 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อุ๋งอิ๋ง เอ้ย พารวย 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 7 เดือนนะคะ หย่านมแล้วก็ 15,000 อุ๋งอิ๋งก็ 15,000 นะคะ 6 เดือน 6 เดือน 7 เดือนนะ แต่ว่าการตลาดนี่อยากบอกว่าบ่ต้องกังวลนะคะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่มีคนซื้ออีหลี ซึ่งเป็นไปได้ยากเนาะ <laughs> เฮาก็ขายคืนแม่ฟาร์มค่ะพี่น้อง แม่ฟาร์มรับประกันลูก ซื้อลูกคืนในราคาตัวละ 10,000 บาทนะคะ 10 เดือนถึง 12 เดือน แม่ฟาร์มซื้อคืนเลยเท่ากับตัวละ 10,000 บาทนะคะ เขากวางอ่อนโลละ 6,000 นะคะ ค่ะ เฮาเลี้ยงให้มันรอดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งกวางนี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องที่สนใจนะคะ ศึกษาดูก่อนนะคะ ทั้งใน YouTube หรือว่าไปดูงานตามฟาร์มต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ มันเลี้ยงง่ายจริงไหมนะคะ ทางอดัมฟาร์มเลี้ยงมานี่ยังบ่ประสบปัญหาว่าเป็นหยังเนาะค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มีค่ะพี่น้อง กวางนี่นะคะ จะเลี้ยงครบ 2 ปี วันเดือนมกราปี 67 นี่ก็จะครบ 2 ปีนะคะ ยังไม่ประสบปัญหาอะไรเลย ประสบปัญหาแต่ว่าแฟนเพิ่นอยากได้เพิ่มพี่น้องค่ะ <laughs> คุณอ้นเจ้าของฟาร์มเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้บักอันอยากได้จากแม่ฟาร์มอีกแปดโตว่าซั่นค่ะพี่น้อง แปดโตก็ 200,000 เนาะค่ะ อีแม่ก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ค่ะ เพิ่นอยากเลี้ยงเพิ่มนะคะ น่ารัก เลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง หญ้าธรรมชาติ ตัดให้รอบเดียวเด้อค่ะนี่ ยามมื้อเช้านี่ค่ะ ตัดให้รอบเดียว มีน้ำ มีน้ำ น้ำนี่ใส่ EM มีน้ำมีหญ้า หญ้านี่เป็นอาหารหลักของกวางเนาะค่ะ อาหารข้นเฮาให้นิดเดียวค่ะ ให้เสริมเพิ่นนิดเดียวนะคะ ซึ่งของอดัมฟาร์มนี่ให้ยามมื้อเช้าล่อเพิ่นเข้าคอกนะคะ ล่อเพิ่นเข้ามาโรงเรือนนะคะ ให้นิดเดียวค่ะ 13 ตัวให้สองป๋องน้อยๆ เนาะค่ะ อาหารข้นก็คืออาหารของงัวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สูตร 1174 เนาะค่ะ สอบละ 400 จ้ะ พี่น้องรับชมจากทางใดแน่ สามารถพูดคุยความแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาถามเรื่องต่างๆ หรือว่าจะให้คำแนะนำอดัมฟาร์ม เป็นฟาร์มน้องใหม่ใหญ่รุ่นกะน้อมรับทุกคำแนะนำนะคะ ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้านะคะ ที่ไม่ปล่อยผ่านนะคะ อันใดที่มันบ่เป็นตาดีต่อกวาง หรือว่ามีอะไรจะแนะนำกะสามารถแนะนำมาได้นะคะ คอมเมนต์หรือโทรมาได้นะคะ อดัมฟาร์มก็ต้องขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะคะ เบอร์โทร 0963956551 อดัมฟาร์มจ้า หรือคอมเมนต์เบอร์โทรไว้ให้โทรกลับก็ยินดีค่ะ สามารถโทรกลับได้สะดวกนะคะ สะดวกโทรกลับได้ เลี้ยงแล้วขายไสนี่บ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงไปบ่โดนดอกค่ะ ก็จะมีคนมาเบิ่งแล้วก็มาถาม ก็อยากได้นำเฮาค่ะ บาดที่นี่ อย่างตอนนี้ที่อำเภอกุฉินารายณ์นี่ มีสามฟาร์มแล้วนะคะ มีสามฟาร์มแล้ว พี่น้องไกลไสสามารถไปรับชมนั่นได้นะคะ กุฉินารายณ์มีสามฟาร์มแล้ว ฟาร์มกวางนะคะ กวางรูซ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์จ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วย บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ